โครงการตามแผนพัฒนาอาชีพตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาภัยแล้ง ปี 2558/59 กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง บ้านวังอาบช้าง ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 105,000 บาท จำนวนเกษตรกรและสมาชิกกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน 22 ราย จากสภาพปัญหาของชุมชนในช่วงฤดูแล้ง ชุมชนจะได้รับผลกระทบและประสบปัญหาเรื่องแหล่งน้ำที่จะใช้ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร ซึ่งเกษตรกรไม่สามารถประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้ และมีเกษตรกรเพียงไม่กี่รายที่มีแหล่งน้ำสำรองไว้ในพื้นที่การเกษตรในชุมชน ที่สามารถทำการเกษตรได้ในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา โดยส่วนมากจะทำการเกษตรในการเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในพื้นที่ และมีอายุการเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จากแนวคิดในการแก้ไขปัญหา ชุมชนได้มีการรวมกลุ่มกันขึ้นในพื้นที่ชุมชนเพื่อการประกอบอาชีพอื่นๆ ที่ไม่ใช่การทำการเกษตร และการออกไปรับจ้างทำงานทั่วไป เพื่อเป็นการหารายได้เสริมให้กับครัวเรือน ในตัวอำเภอและจังหวัด ส่วนที่มีการรวมกลุ่มการประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านของครัวเรือน เช่น การรวมกลุ่มในการทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มจักสานงานฝีมือ กลุ่มในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชน ในการบริหารจัดการโครงการ ทางกลุ่มเกษตรกรได้มีการประชุมหารือ และได้เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ และนำงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนมาทำการจัดซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ และนำมาใช้ในการจ้างแรงงานของกลุ่มในการทอผ้าพื้นเมือง ตามระยะเวลาของแผนงานของกลุ่มเกษตรกรที่ได้เสนอของงบประมาณจากรัฐบาล ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับ ชุมชนเกิดอาชีพเสริมและมีรายได้เสริมเพิ่มในช่วงฤดูแล้ง จากการที่ไม่ได้ทำการเกษตรเป็นอาชีพหลักในช่วงแล้งนี้ ทำให้เกษตรกรมีเงินหมุนเวียนไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนและในชุมชน กลุ่มเกษตรกรได้รู้จักการวางแผนในการประกอบอาชีพ และรู้จักการบริหารจัดการโครงการในการขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐบาล ทำให้กลุ่มได้รับรู้สถานการณ์ และสามารถวางแผนและป้องกัน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชุมชนของปีถัดไป กลุ่มเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ปี 2558/59 นี้ ได้มีกิจกรรมหมุนเวียนภายในกลุ่ม และมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไว้จำหน่าย เพื่อนำเงินที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์ดังกล่าว มาใช้จ่ายหมุนเวียนเพื่อจัดหาวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ภายในกลุ่มในปีต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกศศิลป์ ลำยศ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะสำหรับกลุ่มทอผ้าบ้านวังอับช้าง เป็นกลุ่มทอผ้าที่มีศักยภาพสูง ผลการดำเนินงานของเขาออกมาแล้วพบว่า เขาทอผ้าได้หลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าเสื้อ ตัดเสื้อ ผ้าถุงนะคะ แล้วก็มีคุณภาพสูง เป็นผ้าฝ้ายทอมือจริงๆนะคะ ก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ ส่งขายให้กับ แหล่งท่องเที่ยว ที่อำเภอเชียงคานนะคะ
ทางสมาชิกกลุ่มของเราก็ได้มี มติในที่ประชุม เห็นร่วมกันคือว่า รายได้ในส่วนหนึ่งที่ได้มาจากผลกำไรของการทอผ้า ก็คือเราไปช่วยในด้านสาธารณประโยชน์ 3% ช่วยในเรื่องของอาหารกลางวันเด็กน้อย 3% ทำบุญวัด 3% แล้วก็ ค่าบริหารจัดการในกลุ่ม 5% แล้วก็อีกเหลือ ส่วนหนึ่งหั้นก็เอาไว้เป็นปันผลให้สมาชิกกลุ่ม
สวัสดีครับซึ่งโครงการนี้ ก็ตามภารกิจของสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับก็จะมีการประชุม ชุมชนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ถ้า ชุมชนมีความต้องการอะไรก็จะทำโครงการเพื่อนำเสนอ สู่คณะกรรมการระดับอำเภอคือศูนย์บริการถ่ายทอดและเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล หลังจากนั้นก็นำเสนอสู่คณะกรรมการระดับ อำเภอนะครับแล้วก็ ระดับจังหวัด เมื่อได้รับการอนุมัติแล้วก็ได้ดำเนินการให้กลุ่มเนี่ยตั้งเป็นคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการกิจกรรมในการดำเนินงานนะครับตามเงื่อนไขของโครงการ
ตอนนี้เราได้อันยังแน่
จะได้ประโยชน์จะได้ความรู้จ้ะ กลุ่มเขาก็สิปรองดองกัน ก็ครอบครัวเขาก็สิอบอุ่นเขาก็สิบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทางจังหวัดอื่นเขาก็จะได้อยู่ในบ้านในเรือนเฮาจังซี่นะบ่ได้แตกแยกกับลูกจากผัวไปจากพ่อจากแม่ไป
แล้วมีหยังอีกแน่ครับ
ที่ได้สืบทอดกันมา กลุ่มทอผ้าพื้นบ้านเฮา
ครับ
มีผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดไว้ให้ลูกหลานเบิ่งลูกหลานก็ได้สืบทอดกันมา
สำนักงานเกษตรจังหวัดเลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการทุกโครงการที่ได้ดำเนินมา จะเป็นประโยชน์ ต่อชุมชนนะคะสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่เกษตรกร และเกิดการพัฒนาอาชีพที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณกระทรวงเกษตร เกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ และศูนย์สบกต ตำบลเขาแก้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วน รวมทั้ง พัฒนาชุมชนที่ให้การสนับสนุนทางกลุ่มทอผ้าบ้านวังอาบช้าง
ทอมือ ขึ้นสื่อเข้าแก้ว ห้าแนวบ้านวังอาบช้างเชียงคานก่อ